เดียวเนเดียวพูดทีเยครับนี้เับพร้อมนะครับครับก็วันนี้จากพนักงานสืบสวนสอบสวนชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยสอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ทำให้พบว่ามีบุคคลภายนอกเนี่เดิมเี่ยมีพเรือนมีบุคนเนี่คนในที่เกิดเห็นกเพิ่มมาอีกสคนรวมแล้วเป็นบุคคลภายนอกอีกคนนะะแล้วตารวจเพิ่มอีก2คน นายตำรวจเดิม26ก็เป็น28นะครับนะดังนั้นวันนีนน้การสอบปากคำนะฮะก็จะต้องดำเนินการต่อในวันพรุ่งนี้นะครับที่เหลืออีกบางส่วนนะครับนะดังน,นั้นในเรื่องของการเปิดเซเวอร์นะครับนะที่ผมเรียนไปว่าตอนนี้เซเวอร์เนี่ยอยู่ระหว่างการถอดนะครับนะดังน,นั้นจะใช้เวลาประมาณวันพฤหัสก็น่าจะดูจากเซเวอร์ได้นะครับนะระระน,นะวันพฤหัสดังนั้น วันนี้เซเวอร์เนี่ยไม่รับความเสียหายอะไรนะครับนะ้นก็โชคดีที่เจ้าทีพิสูจน์ฐานเนี่ยเก็บออกมาจากจุดที่เอาไปทิ้งนะครับนะเพราะนั้นในส่วนสำนวนคดีนะครับนะในเรื่องการจะมัดตัวกำนันการจะมัดตัวในมนลนีธิกำนันไม่มีปัญหาอะไรและไม่มีอะไรน่ารังใกจนะครับแต่ว่าวันนี้สิ่งที่ต้องทําต่อคือการไล่ความเชื่อมโยงทั้งหมดไปถึงธุรกิจของกำนันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เรื่องการรับหมอก่อสร้างไม่ไว่าจะเป็นจากประเด็นที่มีการบอกว่ามีการทำออนไลน์นะฮะต่างๆเดี๋ยวก็จะไล่แกะทั้งหมดนะครับ,รบเพื่อหาความจริงมาให้ได้นะครับดังนั้นถ้าเข้าความผิดมูลฐานนะครับก็จะินการใช้มาตรการยึดทรัพย์มาตรการตรวจสอบภาษีนะความผิดฐานเรื่องผู้เสีกรแล้วก็ยึดทรัพย์นะร่วมกับสำนักง,งานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับครับผม ทาครับตำรวจมีมากกว่า28คนนะครับและเกิดการตรวจสอบตอนนี้พบ28คนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขอไล่นิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นอ,อ,อย่างนี้นะครับประเด็นที่เราจะยังถามว่าเราจะแจ้งข้อกล่าวหาใครบ้างนะครับนะเดี๋ยวหนึ่งตอนที่เราสอบปากคำพายายในให้ครบทั้งหมดก่อนนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวจะจัดกลุ่ปิ้งกลุ่มนะครับแล้วก็รอในส่วนของการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับนะเ,เมื่อเซิร์ฟเวอร์ออกมานะครับกับการสอบปากคำพยายนทั้งหมดนะ ความจริงก็จะมาอย่างชัดนะครับนะว่าใครทําอะไรบ้างนะฮะวันนี้ตารวจที่อยู่ที่เกิดเหตุทั้งหมดก็ยังให้การที่ไม่เปี่ยความจริงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะสอบหาความจริงเองจากชุดพนักงานสอบสวนของกองปราบปรามแล้วก็ที่ร่วมกันกับตารวจภูธรภาคเจ็ดนะครับครับผมคนเรียนคนละเรือนนะครับวันนี้จะมีแขกนอกกี่คนที่มาวันนี้แล้วครับ เดี๋ยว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 ขอดูที่นึงว่าจะมีอีกไหมนะครับแต่คิดว่าก็น่าจะมีนะครับมีครับวันนี้เห็นว่ามีการสอบเลขขาวสองอบจด้วยอ่ะค่ะต้อบไม่วันที่สองกันสอบเป็นยังไงบ้างคะเน้นประเด็นไหนนะคะก็รับในข้อดีจริงนะครับนะว่าว่ามาร่วมงานนะครับจะดูสอบค่อนข้างนานมองไปถึงการสอบความเชื่อมโยงในเรื่องของการการคือแน่นอนคะต้องสอบความเชื่อมโยงนะครับนะถ้านเลขาอบจประเด็นท่านอนนายกอบจไม่ได้มาใช่ไหมครับครับครับไม่ได้มาไม่ได้ ถ้าอย <ầ> ่างนี้จะเกี่ยวโยงไปถึงการเรียกสอบทางออมจเลยไหมคะท่านเจริวัฒร์าสตร์สมศรียังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเอออย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอดูเอกสารคู่กันนักกันนะฮะวันนี้ในสวยเอกสารก็จะภาษากระทางสตงอมารวมด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นมีสตงมีกรมบัญชีกลางนะครับวันนี้ก็จะไล่ดีทั้งหมดนะก็ถึงใครก็ต้องสอบกดนะครับวันนี้จะไม่เกรงใจใครนะครับนะก็จะทําความจยี่ให้ปรากฏนะครับนะเพราะท่านยุบดีท่านก็ ให้ความกังให้ความเป็นห่วงมาแล้วนะฮะว่าเน้นการปราบปรามผู้มีอิทธิพลทุกพื้นที่นะครับวันนี้ท่านน้ำดีช่วยธาดาก็โทรมานะครับนะก็เดี๋ยวจะทำร่วมกันนะครับนะครับผมใช้สิ้แล้วเนี่ยท่านตัดใจเลอชีวิตัวเองอว่ามีวิปัสสนาของข้อมูลไมอย่างไรคะคออย่างนี้นะครับจากการตรวจที่เกิดเหตุนะของสำนักงานพิสูจน์ฐานนะครับนะแล้วก็จากการตรวจที่เกิดเหตุของหมอนิติเวสนะครับก็เดี๋ยวแล้วก็เก็บข้อมูลดีๆต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะสรุปว่าการตายเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับนะวันนี้เห็นแต่ที่เกิดเหตุก็คือเป็นการยิงตัวตายใช่ไหมครับนะแต่ว่าเดี๋ยวกําลังไล่กล้องทั้งหมดนะเพื่อจะให้เห็นว่าในที่เกิดเหตุนั้นเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ลักษณะท่าทางการตายเนี่ยเป็นการตายยังไงนะครับนะพระนั้นส่วนนี้กําลังตรวจสอบทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะให้ไม่มีประเด็นสิ้นสงสัยนะครับนะฮตามลายเวลาการเสียงที่สองผู้กับเปิลมะครับเสียงไม่ทั้งกี่โม,มองอะไรเลยคืออย่างนี้ผู้กัปข้าปีนเข้าบ้านไปประมาณตีสี่กว่านะแต่ว่าเดี๋ยวกำลังไล่ร่องวงจรปิดทั้งหมดนะว่าเสียงปืนดังกี่โมงนะครับก็จะทราบเวลาตายขนาดนั้นแล้วการตรวจสอบของหมอครัว่าจะชีวิตได้กี่ชั่วโมงครับหมอท่านบอกว่าประมาณประมาณประมาณหกถึงแปดนะครับประมาณหกถึงแปดชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยว พผู้นี้นะก็จะได้รายละเอียดทั้งหมดนะครับนะการจําลองที่เกิดเหตุจากสำนักงานพิสูจน์ศักด์นะครับนะก็ถึงจะบอกได้ว่าเวลาตายเท่าไหร่ตายโดยการยิงยังไงนะครับนะในการนี้ได้คุยกับญาติเขาบ้างอย่างยังเลยครับยังเลยมันมีประเด็นเรื่องโทรศัพท์มือถือแล้ค่ะโทรศัพท์มือถือตกลงแล้วถ้ามีเรื่องแล้วมีเรื่องที่หายไกลหลังจากเสียชีวิตอันนี้พ่อแท้จริงพอทราบไหมอย่างอย่างผมไม่ทราบเดนื้อรายละเอียดอยู่นะก็สัรคดีการบุกสัญญาที่แบบแถวบางนางอะไรแบบนี้ครับท่าน สัญญาณการใช้โทรศัพท์มือถือของผู้กับเพิ่มที่บางนามีกระแสข่าวบางเ<อ>าดี๋ยวผมลัาลร่อยอยู่นะครับนะเ,เดี๋ยวก็รางตรวจสอบค้อยท็จจริงให้ได้นะครับนะแต่ว่าวันนี้ข้อเท็จริงมีเพียงที่เห็นก่อนนะแต่ข้อเท็จจริงที่รายละเอียดาการไล่กล้องย้อนหลังไปนะครับาการตรวจสอบโทรศัพท์ตา่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะวันนี้สั่งชุสสดสืบสวนทั้งหมดแล้วนะครับในส่วนประเด็นนี้นะครับเพื่อจะได้ิ้นสงสัยนะครับพิ่านมาผู้กับเบิ่มมีความเครียดอะไร ก็เท่าที่เห็นก็มีความเครียดนะครับแต่ผมก็ไม่ทราบว่าเพียดขนาดไหนนะครับก็ตำรวจก็เครียดทุกคนนะครับที่ถูกนั่นเองก็ดีนะครับก็จะเห็นว่าก็เรียดทุกคนนะครับแต่ว่าประเด็นในเรื่องการตายเนี่ยวันนี้ที่พบก็คือการยิงตัวตายแต่ว่าประเด็นที่มีคําถามเพิ่มมาหลายคําถามนะครับว่ายิงจริงไหมอะไรต่างเดี๋ยวส่วนนี้ต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับจากการใช้การพิสูจน์ือการใช้วิตีวิทยาศาสตร์นะครับ ตั้งใจอย่างนี้กลุ่มตำรวจที่เหลือที่ตกเป็นผู้ต้องหาก็ดีอะไรต่างๆเข้าระวังยังไงนะเผื่อจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เข้าสังหรณเออวันนี้ก็กำชับผู้บุญชาไปแล้วนะครับนะเพราะเรื่ผู้บุญชาผู้การทางหลวงผู้การจังหวัดและคอปสมมหรือราการผู้การก็ต้องไปดูลูกน้องตัวเองนะครับนะถ้าคนไหนมีอาการเครียดนะก็ต้องเอาเข้าบําบัดโรงพยาบาลตํารวจนะครับหรือโรงพยาบาลในพื้นที่นะครับอันนี้เรามีมาตรการอยู่แล้วนะครับแต่ก็บอกผู้การไปแล้วนะครับบอกผู้บุญชาต้นสังกัดเขาไปแล้วนะครับ นะใช่ครับในเรื่องที่เกิดขึ้นมีตำรวจเสียชีวิตทั้งสองคนท่านได้มีบวรณาการกดค้นในที่นี้ไหมครับพวกนี้อะไรเงี้ยครับการตรวจค้นนั้นมีแน่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเวลานิดหนึ <wh> ่งนะครับในารื่องการกำหนดจุดพิกัดต่างๆนะครับต้องหมายประเภทไหนครับท่านครับโอ้ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวเขารู้ก่อนไงนะเออต้องให้เวลาผมทํางานหน่อยนะนะครับท่านจะลงติดตามเหตุการณ์ทุกวันนะครับทุกวันทุกวันผมต้องดูทุกวันนะครับดูทั้งในกรุงเทพทั้งทั้งต่างจังหวัดเนี่ยนะครับนะเรื่องการค้นหาพยานหลักฐานจนกว่าจะเสร็จสิ้นนะครับ แต่ก็มีลูกน้องทํางานตั้งแต่เช้าอย่าง่้ามยนะครับเรื่องนี้จะพยายามทําให้เร็วและรอบครอบแล้วก็ความจริงราจ่างชัดนะครับท่านขอนะเพิ่มเติมคุปป้าท่านสั่เบอร์มอสท่านได้เข้าไปดูด้วยตัวเองไหมว่าผมไม่ได้เข้าไปเพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยผมสั่งห้ามเข้าไปนะครับเพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยต้องการไม่ทั้งหมดคนเข้าไปได้ต้องเป็นนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้นครับนะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็เละเทะไปหมดนะครับไม่มีใครได้เข้าไปหรอกครับในที่เกิดเหตุนะครับท่านขออนุญาตแจ้ง มีการขู่ไม hmm. mm ่ร hmm. mm ู้เลยมีทุ่มกับในประเทศนะไนไทยอ๋อพูดกับใครกับนักข่าวเนี่ยค่ะก็สอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการพูดถึงใจดิงมาแบบนี้ค่ะก็ถ้าเป็นการข่มขู่นะนักข่าวันนั้นก็สามารถแจ้งความดเน็นคดีนะก็มาแจ้งที่ผมนี่แหละนะครับนะนะวันนี้ก็ต้องเรียนตรงว่าตํารวจทั้งหมดยังไม่ได้ให้การนะหมายว่าสอบปากคาแต่ยังให้การไม่เป็นไปตามความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องการหาความจริงก็เป็นหน้าที่ของคณะพนักงานสืบสวนนะครับน,ะนะโดยผมกำกับนะครับเนะนะพราะฉะนั้นเดี๋ยวความจริงก็จะออกมาทั้งหมดนะใครโกหกเดี๋ยวก็จะรู้นะครับ <S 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 <ส>วันนี้เราเง่ายๆเราสอบในฐานะเป็นพยายนเมื่อท่านให้การเท็จนะข้อแรกก็ต้องท่างรวอยู่แล้วในเรื่องของการให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวนนะครับ นะส่วนความผิดอื่นก็ต้องไล,ล่ดีต่กันต่อนะครับแสดงว,ว่าหลาังจากนี้น่าจะมีหมายจับเพิ่มเติมอีกแน่นอนแน่นอนมีมีหมายจับแน,น่ทั้ทงทงัทง้ทงทั้งทั้งตเรือนแล้วตํารวจเลยครับครับก็เดี๋ยวยังตอบไม่ได้เดี๋ยวต้องดูตามพยานฐานแต่มีแน่ใช่ไหมอ่าแต่มีแน่นอนนะครับนะแต่ต้องใช้เวลาหน่อยน,นะครับแล้วข้อหาเกี่ยวอะไรบอกไม่ได้ตอนนี้มันมันเป็นการทำหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะอ่าเยอะเยวะให้เวลาทำงานก่อนนะครับต้อต้นระดับใหญ่สุดของในสังคมของชาติเนี่ยจะมีคนที่มาเก็บข้อมูลดับไหนบ้างครับตอนที่ใหญ่สุดจาาากกในนนทงรสสืบวเี่ย ก็มีแค่นี้แหละมีแค่ผู้กับในที่เกิดเหตุนะครับนะเพราะว่ามันไม่มีอย่างอื่นนะครับไม่มีใครมันเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับมันก็จะจบอยู่แค่นี้นะครับนะก็เฉพาะในที่เกิดเหตุจ้ะนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เราไล่อยู่ก็คือหนึ่งทุกประเด็นนะครับที่สังคมตั้งคำถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวยสติ๊กเกอร์ต่างๆนะก็เ๋ยวจะไล่ไปให้หมดนะครับนะครับผม น the ันก็แปลว่าการพิารณาผู้การกับผู้กับออกจากพื้นที่ดูต่อคือหมายความว่าให้ไปรัฐบาไปไปชุดดำเนินการคดีให้ให้่องตัวจขึ้นใช่ไหมครับก็คือทัานผู้การเขาบอกว่าเหตุที่เกิดก็คือความหย่อนยานของผู้การผู้กับนะก็เหมือนที่ผมบอกนะครับการหย่อนยานนะครับของผู้การผู้กับที่ปล่อยให้มีกลุ่มมาเฟียกลุ่มผู้มีอิทธิพลมีกลุ่มแก๊งนะครับมีซุ้เอต่างๆนะครับนะคือถึงขนาดที่ไปไปให้บวดซื้อปืนมาใช้ได้นะครับนะ ก็ไปดูแลเขาไปรับใช้เขานะครับนะคือก็ต้องเรียนตรวว่าคือในส่วนของกลุ่มุคคลเหล่านี้เนี่ยนะก็ไม่ใช่เป็นเป็นผู้อิสระอะไรต่างๆนะครับนะปืนยังไม่มีเลยปืนยังต้องไปฝามวดซื้อเลยนะแต่ตำรวจเนี่ยไปรับใช้เขาเองนะครับนะเพราะฉะนั้นมันไม่มีหลับผูีอิทิพลนะครับนะนะเพราะว่าปืนยังต้องไปฝามวดซื้อเลยนะครับนะถ้าเราไม่ทําตัวไปเป็นม้าขายนให้เขาเนี่ยนะครับนะมันก็ไม่มี เรื่องย่งนี้เกิดขึ้นหรอกนะครับนะก็เดี๋ยวก็ไล่เรียนทั้งหมดนะครับนะครับ,รบผมโอเคนะ